กินแต่ยาแก้ปวดกับยาฆ่าเชื้อสองเดือนสามเดือนแกน็อกหายใจไม่ออกจะตายแล้วมันเจ็บตรงชายโครงข้างขวาเอาไปส่งห้องฉุกเฉินหมอเขาก็สแกนให้คืนนั้นเลยมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเขาคงไม่รอดแล้วทำใจเหอะมันกระจายไปทั่วแล้วรักษาก็ไม่ได้ผ่าก็ไม่ได้เพราะลุงแรงไม่มีแล้วอะกลับมาบ้านเปิดเฟซดูก็มาเจอยามีเยอะมากไอ้โรคแบบนี้มีเยอะในเฟซอะแต่ที่ป้าชอบอะไรอยู่ชั้นหนึ่งรู้เปล่าชนะเลิศโรมาเนียมาสิบเอ็ดเหรียญทองพี่ชอบตัวนี้สิบเอ็ดรางวัลป้าตัดสินใจเอาตัวนี้เลยจะรอดหรือตายคืออยู่กับตัวนี้แล้วเราตัดสินใจเลือกตัวนี้
ใช้ตัวนี้ไหม
ชื่อนางพัชรินหลุงมาอายุหกสิบห้าอาชีพเย็บผ้าเป็นผู้ดูแลคนป่วยมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายค่ะ
นายนุ้ยหลงมาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายอายุเจ็ดสิบปีร่างกายมันมันหมดแรงเรี่ยวแรงไม่มีแล้วมันมีอาการพูดแบบบอกไม่ถูกอะพูดเป็นเป็นพักๆ
เนี่ย เดินก็ไม่ได้ลุกก็ไม่ได้ป้าไม่ได้นอนเลยกลางคืนแกปวดท้องไปหาหมอก็แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นจนแกน็อกไปเลยแบบไม่รู้เรื่องแล้วเอาหามกันไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่าเราหมดหวังแล้วคือไม่ต้องรักษาแล้วเพราะว่ามันกระจายหมดแล้วเรียกไปคุยเราก็เข่าอ่อนแล้วถึงขั้นสุดท้ายแล้วหรือวะเนี่ยกินมาตั้งแต่เริ่มแรกคีโมครั้งที่หนึ่งหมอบอกโหลุงนุ้ยดีหมดเลยแล้วมีข้างเตียงเขาบอกป้าทำไมของป้าผมไม่ร่วงอ่ะก็บอกก็ไม่รู้เลยเราจะไปรู้เรื่องได้ไงก็เขาขี่มารอบสองรอบสามแล้วก็ไม่เห็นผมร่วงสักทีแต่อีกข้างเตียงหัวล้านหมดแล้วมันต้องแย่คนที่ร่างกายขนาดนี้ต้องแย่แต่พอกินตัวนี้ไปแล้วหมอหมอใหญ่ชลบุรีบอกว่าลุงนุ้ยไม่ได้ตายแล้วนะมะเร็งอ่ะดีหมดตับเติบไม่อักเสบอะไรหมดแล้วกินไปกล่องแรกอ่ะอาการที่ดีขึ้น
ไม่ใช่การกระจายเราเหลือ
แม่บ้านจัดการ
คือ ไม่ปวดท้องเลยยังไม่ได้กินตัวนี้ปวดทุกคืนคีโมครั้งที่สองก็กินตลอดยังไม่เคยหยุดเลยตอนนี้คีโมครั้งที่เจ็ด
ขนาดเป็นมะเร็งยังยืนอยู่ได้ขนาดนี้
เอายาตัวนี้มา
ขนาดมะเร็งนะ
เออ
ยังยืนอยู่ได้ทุกวันนี้
ไหนๆจะตายแล้ว ก็ตายไปเลย
ตอนนี้เป็นมะเร็งอยู่ก็ยังโอ้สบายเลย
ไม่รอ อืม
โลกก้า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 
เออ
แต่บางคนเป็นมะเร็งนี่เป็นไงบางคนอะระยะสี่นี่คือ
มันก็ท้อถอยดิ
เขาก็มาล้างชามมาเดินทิ้งขยะฝาดบ้านเขาทำได้หมด
สบายแล้วตอนนี้แต่จะให้คำลงใจก็คงจะได้
อันนี้มันเป็นทั้งทางเลือกทางรอดถ้าป้าไม่เลือกเขามาเราก็ไม่รอดก็เห็นที่บ้านน่ะรอบบ้านเนี่ยซื้อกันหมดแล้ว ตอนเนี้ยคุ้มอะคุ้มจะตายมันยังขึ้นมาเดินได้อะนะมันก็คุ้มอะกินไปเถอะไม่ต้องมาลังเลตัดสินใจซื้อเลยมันคุ้มเดี๋ยวก็เขามาเห็นลุงวิ่งป๋อเลยเขาบอกโอ้ตายเกินไม่เดินได้เอ้าเขาไม่ได้พิการนี่ทำไมจะเดินไม่ได้กินยาตัวนี้เข้าไปอะกล่องแรกก็รู้ผลแล้ว